สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่เล็กๆของเรานะคะ ที่จะมาช่วยเติมใจให้ตัวเองกันในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ อืม เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอค่ะ นั่นคือความโกรธ เคยไหมคะที่แบบพอย้อนกลับไปคิดแล้วสงสัยว่า โห ตอนนั้นทำไมเราถึงโมโหได้ขนาดนั้นนะ ทั้งที่บางทีเรื่องมันอาจจะเล็กน้อยมากเลย แต่ตอนนั้นความรู้สึกมันแบบ มันพุ่งพล่านจนบดบังทุกอย่างไปหมดเลยอะค่ะ แล้วพออารมณ์มันเย็นลงใช่ไหมคะ ก็อาจจะมานั่งรู้สึก อืม เสียใจกับคำพูดหรือการกระทำที่มันดูรุนแรงเกินไป วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจกันดูค่ะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรมันซ่อนอยู่เบื้องหลังความโกรธนั้น แล้วเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นได้ยังไงบ้าง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือจริง ๆ แล้วความโกรธที่เราแสดงออกมาเนี่ยเอ่อมันมักจะเป็นเหมือนแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเองนะ หรือบางทีก็มีคนเปรียบเหมือนเป็นฝาปิดหม้อไอน้ำอะครับ ที่พอแรงดันข้างใต้มันเยอะมากๆ มันก็ต้องระเบิดออกมา
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เราเห็นหรือที่แสดงออกไปมันเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้างใต้มันมีแรงกดดัน หรืออาจจะเป็นความรู้สึกอื่น ๆ ที่มันซ่อนอยู่แบบมหาศาลเลย อย่างพวกความรู้สึกเปราะบาง ความอ่อนแอเอ่อความกลัวต่างๆ กลัวไม่เข้าใจ กลัวผิดหวัง หรือลึก ๆ เลยก็คือความรู้สึกไม่ปลอดภัยครับผม พวกนี้แหละครับที่ซ่อนอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งก้อนนั้น
อืมฟังดูแล้วบางทีการที่เราปรี๊แตกหรือระเบิดอารมณ์ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นตอนนั้นเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเก็บเก็บสะสมความรู้สึกบางอย่างเอาไว้นานแล้ว เช่น แบบคำพูดที่มันไม่ได้พูดออกไป หรือความรู้สึกที่มันไม่เคยมีใครรับฟังเลย หรืออาจจะเป็นความเสียใจเก่าๆที่มันไม่มีที่ระบายอะค่ะ
ครับผม แล้วมันก็อัดอั้นอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ พอเจออะไรมากระทบนิดเดียวมันก็เลยเหมือนระเบิดออกมาง่ายกว่าปกติ แล้วที่น่าคิดไปกว่านั้นก็คือ บางครั้งคนที่เราระเบิดอารมณ์ใส่ไปเต็มๆเนี่ยเออเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ควรจะโดนเลยด้วยซ้ำนะคะ เขาแค่อาจจะบังเอิญอืมอยู่ตรงนั้นพอดีในวันที่เราแบบรับไม่ไหวแล้วจริง ๆ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือการลองกลับมาทำความเข้าใจตัวเองดูว่า ในวันนั้นหรือในโมเมนต์นั้นที่เราโกรธมากๆเนี่ย จริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้แค่โกรธอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะกำลังอืมรู้สึกเจ็บปวด เจ็บปวดจนพูดอะไรไม่ออก หรือรู้สึกไร้อำนาจควบคุมอะไรไม่ได้แบบนั้นมากกว่า
การที่เราตระหนักรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงตรงนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะรู้ทีหลังก็ตาม มันก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับการเยียวยาตัวเอง
ใช่เลยครับ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลย แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือการยอมรับครับ ยอมรับว่าความโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ เป็นอารมณ์ธรรมชาติของมนุษย์เราไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
ไม่ใช่เรื่องน่าอายด้วยเนาะ
ครับผม พอเรายอมรับมันได้แล้วเนี่ย ก็ค่อยๆ มาเรียนรู้ที่จะเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของมัน แล้วก็มองหาวิธีสื่อสารความรู้สึก หรือความต้องการของเราในแบบที่ดีกว่าเดิม ดีกว่าการใช้ความโกรธนำทางไปซะหมด
อืม การเข้าใจที่มาของความโกรธแบบนี้ มันไม่ใช่เพื่อจะกลับไปแก้ไขอดีต หรือไปตอกย้ำความผิดพลาดนะคะ แต่เหมือนกับว่าเพื่อให้เราสามารถยกโทษให้ตัวเองได้ในวันนี้ กับสิ่งที่เคยทำลงไปตอนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เพราะจริง ๆ แล้วทุกคนก็ทำผิดพลาดกันได้แหละค่ะ สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากมันมากกว่า
ถูกต้องครับ การให้อภัยตัวเองนี่แหละครับ ที่จะช่วยสร้างสันติสุขในใจเราได้จริง ๆ มันเหมือนเราได้ยกอะไรหนักๆออกจากใจ แล้วก็ค่อยๆ สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง เป็นพื้นที่เราจะไม่ต้องเก็บกดอะไรไว้คนเดียวอีกต่อไป สามารถรับรู้จัดการกับอารมณ์เปราะบางข้างในได้ดีขึ้น
งั้นก่อนจะจากกันไปวันนี้ อยากจะลองทิ้งคำถามไว้ให้คิดตามกันเล่น ๆ ดูนะคะว่า ในตอนที่เรารู้สึกโกรธจัดๆครั้งนั้นนะคะ ลึกๆลงไปแล้วจริง ๆ เราอาจจะขาดอะไรไปกันแน่ อาจจะเป็นแค่ความเข้าใจ หรืออาจจะเป็นแค่ใครสักคนที่ยอมรับฟังเราจริง ๆ โดยที่ไม่ตัดสินอะไรเลย ก็เป็นได้นะคะ ขอบคุณที่แวะมาเติมใจให้กันในวันนี้นะคะ